ในปี 2021 ที่ผ่านมา เกมเปิดตัวมากมายหลายร้อยเกม มีให้เลือกมากมายหลายประเภท ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคน ซึ่งเกมนี้ก็มีข้อดีที่ทำให้เราได้ผ่อนคลาย เกิดความเพลิดเพลิน และหากเป็นเกมที่เล่นเป็นกลุ่ม ยังเกิดความกระชับมิตรในหมู่เพื่อนอีกด้วย จึงทำให้ผู้พัฒนาเกมจากทั่วทุกมุมโลก หันมาผลิตเกม เพื่อเอาใจเหล่าเกมเมอร์กันอย่างมากมาย จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเกมต่างๆ ถึงได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยเรา อันดับที่ 7 Hay Day เกมทำฟาร์มที่เป็นที่นิยมที่สุดในอุปกรณ์มือถือและแท็บเล็ตเป็นหมายเลขหนึ่งใน 122 ประเทศ เมื่อคุณได้เล่นเกม คุณจะได้ทำความคุ้นเคยกับที่ดิน ดูแลพืชผลของคุณ สร้างการเติบโต และปรับแต่งฟาร์มของคุณ พร้อมกับการแลกเปลี่ยนพืชผลและผลผลิตสดใหม่ กับเพื่อนบ้านและเพื่อนฝูงผ่านร้านริมทางของคุณเอง หรือส่งของตามคำสั่งซื้อด้วยรถกระบะของคุณ หรือแม้แต่ด้วยเรือกลไฟ ที่นั่นเป็นสถานที่พิเศษที่พืชผลไม่มีวันตาย แม้ฝนจะไม่เคยตก ยิ่งได้แบ่งพื้นที่ให้สัตว์ตลกตลกด้วย ก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยอ้ออย่าลืมซ่อมท่าเรือ และเหวี่ยงเบ็ดจับปลาในสายน้ำด้วยนะครับ สร้างเมืองของคุณเองแล้วต้อนรับผู้มาเยือน หากคุณชอบเกมแนวธรรมชาติแบบนี้ รับรองเล่นแล้วไม่มีวันเบื่อแน่นอน อันดับที่ 6 Garena Free Fire Free Fire ที่สุดแห่งเกมแอคชั่นเอาตัวรอด การันตีด้วย 450 ล้านดาวน์โหลด เล่นง่าย จบไวที่คุณไม่ควรพลาด Free Fire Battle Royale เกมมือถือออนไลน์ประเภท Tactical TPS Survival Open World เปิดให้คุณรับบทบาทเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน ในเกมที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ระหว่างความเป็นและความตาย เริ่มจากการดิ่งลงจากเครื่องบิน กระชากสายร่มชูชีพ และคว้าอาวุธเข้าห้ำหั่นท่ามกลางเหล่านักฆ่าที่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาคือใคร แต่ทุกคนจะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ สังหารผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด และยืนหยัดเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายในเกม Free Fire เกม Survival Shooter บนมือถือ ฉีกทุกกฎของเกมแนวเอาตัวรอด แต่ละเกมใช้เวลาเพียงประมาณ 10 นาทีเท่านั้น โดยคุณจะถูกนำไปกระโดดร่มที่เกาะร้าง เผชิญหน้ากับผู้เล่นอีก 49 คน ซึ่งคุณจะต้องทำอย่างไรก็ได้ ให้มีชีวิตรอดในเขตที่ปลอดภัย ที่จะค่อยยุบลงเรื่อยๆ และคุณก็ยังสามารถขับรถเพื่อสำรวจแผนที่ ซ่อนในพุ่มไม้ ซุ่มยิง เลื้อยเป็นงู หรือตามที่คุณต้องการได้เลย หากคุณยังไม่เคยลอง รีบมาสัมผัสกับเกมนี้ให้ไวได้เลย สุดสนุกแน่นอน อันดับที่ 5 HoN เกมแนว MOBA ยอดฮิตอันดับหนึ่งในปัจจุบัน เปิดตัวแรงจนทำให้คนเล่น .A ย้ายมาเล่น HoN เกือบหมด เพราะกราฟิกที่ดีกว่า ระบบที่ support การเล่นออนไลน์ที่ดีกว่า และไม่มีhack map นั่นเอง Hero of Newerth หรือย่อเป็น HoN เป็นเกมแนว multiplayer ออนไลน์ Battle Arena พัฒนาโดยค่าย S2 Game ปัจจุบันพัฒนาโดย Frostburn Studio เล่นได้ทั้งบนระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows Mac OS และ Linux เกมนี้มีรูปลักษณ์คล้ายกับ Defense of the Ancient HoN เป็นเกมแอคชั่นแนววางแผนเกมแรกของ S2 Hero of Newerth หรือ HoN เป็นเกมที่คุณสามารถควบคุมฮีโร่ในโลกแฟนตาซี โดยจะเน้นไปที่การบังคับและพัฒนาความสามารถของฮีโร่ จะไม่มีการสร้างฐานทัพ กองทัพ หรือเก็บทรัพยากรเหมือนในเกมแนว RTS ทั่วๆไป ในปัจจุบัน HoN มีฮีโร่อยู่กว่า 90 ตัวให้เลือกเล่น ข้อมูลของฮีโร่บางส่วนของ HoN นั้น ถูกนำมาจากเกม Defense of the Ancient หรือ .A และจะมีฮีโร่ใหม่อีกมากมายถูกปล่อยออกมาในอนาคต หากคุณยังไม่เคยเล่น ลองไปเล่นด่วนๆกันได้เลย อันดับที่ 4 PUBG Mobile เป็นอีกหนึ่งเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง หรือผู้ใหญ่ก็ให้ความสนใจ และเป็นเกมกระแสที่ดีมากสำหรับเกม PUBG Mobile สุดยอดเกมแนว Battle Royale จากผู้ให้บริการ Tencent ยักษ์ใหญ่จากแดนมังกรประเทศจีน เป็นเกมแนวเอาชีวิตบนมือถือ ที่มีการจัดการการแข่งขันอยู่บ่อยครั้งมาก เพราะด้วยรูปแบบสไตล์การเล่นของเกม ที่สนุกสนานท้าทาย และใช้เวลาในการเล่นไม่เยอะมากทำให้เกม PUBG Mobile จึงได้รับความนิยมต่อเนื่องตลอดมาในปี 2019 นี้ PUBG Mobile สุดยอดเกมแนว Survival แห่งปี ออกแบบมาเพื่ออุปกรณ์มือถือโดยเฉพาะ เล่นฟรีทุกที่ ทุกเวลา PUBG Mobile รองรับการเล่นแบบพร้อมกันหลายคน กระโดดร่ม เตรียมอาวุธให้พร้อม แล้วต่อสู้เพื่อให้รอดจากสมรภูมิ 100 คนสุดคลาสสิกนี้ไปให้ได้ ยังไม่นับรวมความสนุกจากโหมด Payload 4v4 Team Deathmatch และซอมบี้ใช้ทุกกลยุทธ์ที่มี และอยู่ให้ถึงเป็นคนสุดท้าย เพราะที่นี่ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว หากสนใจและชื่นชอบ ตอบรับ Duty Call แล้วไฟล์กันเลย อันดับที่ 3 Subway Surfer มาต่อกันที่เกมวิ่งยอดฮิตที่เล่นได้สนุกเกือบทุกวัย วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณทำได้ พร้อมกับหลบรถไฟที่กำลังจะมา เก็บเหรียญให้ทัน และอย่าลืมช่วยแจ็คกี้ทริกกี้และเฟรสหนีจากตำรวจขี้โมโห และหมาของเขา และอย่าลืมพ่นสีรถไฟกับลูกทีมสุดเจ๋งของคุณโลดแล่นไปกับ hoverboard jetpack ขับเคลื่อนด้วยพลังสี ผาดโผนเร็ว รวดปานสายฟ้า ท้าทายและช่วยเพื่อนของคุณ Subway Surfers เกมไล่ล่าที่ท้าทายที่สุด กราฟิก HD ที่มีสีสันสดใส รับประกันความมันและเพลิดเพลินแน่นอน อันดับที่ 2 Roblox คือสุดยอดจักรวาลเสมือนจริง ที่ให้คุณได้เล่น สร้างสรรค์ และเป็นได้ทุกอย่างที่คุณจินตนาการได้ ร่วมเล่นกับผู้เล่นหลายล้านคน และค้นพบโลกที่มีความดื่มด่ำสมจริงใบใหม่ๆ ที่หลากหลายมากมาย จากการสร้างสรรค์โดยชุมชนระดับโลก โลกหลายล้านใบรอให้คุณสำรวจ คุณมีอารมณ์อยากออกผจญภัย สวมบทบาทสุดอลังการ คุณอยากแข่งขันกับคู่ปรับจากทั่วโลก หรือคุณแค่ต้องการเที่ยวเล่น และแชทกับเพื่อนของคุณทางออนไลน์อย่างนั้นหรือ เหล่าโลกที่ทางชุมชนได้สร้างขึ้น ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น หมายความว่าจะมีสิ่งน่าตื่นเต้นใหม่ๆ ให้คุณได้เล่นทุกๆวัน แบบไม่มีเบื่อเลย ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วโชว์สไตล์เฉพาะตัวของคุณ ปรับแต่งอวตารของคุณ ด้วยหมวก เสื้อ อุปกรณ์ และอื่นๆอีกมาก ด้วยแคตตาล็อกไอเทมที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ คุณก็สามารถสร้างรูปลักษณ์ที่คุณต้องการได้อย่างไม่จำกัด ท่องเที่ยวไปด้วยเพื่อนๆ ท่องเที่ยวไปกับเพื่อนๆ จากทั่วทุกมุมโลก ได้โดยใช้ฟีเจอร์การแชท ข้อความส่วนตัว และกลุ่ม ถ้าได้ลองแล้วรับรองว่าคุณจะชอบแน่นอน แต่เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งอันดับ ลองไปฟังกันดูก่อน อันดับที่ 1 ROV สุดยอดเกมแนว MOBA บนแพลตฟอร์มมือถือที่ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนสำหรับ ROV จากผู้ให้บริการยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยอย่าง Garena ที่แน่นอนว่าถ้าเราจะพูดถึงเกมแนวนี้ในมือถือ ก็ต้องมีชื่อเกมที่ติดอันดับต้นๆอย่างแน่นอน ด้วยตัวเกมมีกระแสตอบรับที่ดีจากเหล่าเกมเมอร์ รวมถึงการมีการจัดการแข่งขันต่างๆ อยู่ตลอดทั้งปี ทั้งในประเทศเองและนอกประเทศ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเกมอย่าง ROV ถึงเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยของเรา และมีการอัปเดตใหม่เรื่อยๆ เช่น แผนที่ 5v5 ในระบบ Ultra HD หน้า UI รูปแบบใหม่สุดพรีเมียม ระบบพลังแฝง ปลดล็อกความสามารถฮีโร่ที่คุณคาดไม่ถึง ระบบอัปเกรด rune ให้คุณเก็บ rune ระดับสูงได้ง่ายกว่าที่เคย ฮีโร่โฉมใหม่ เพื่อความสมจริง และความละเอียดระดับสูง ปรับสมดุลฮีโร่และไอเทม รองรับการแข่งขันระดับโลก ROV พบความมันแบบ 5v5 กับประสบการณ์ MOBA เต็มรูปแบบ ที่แฟนตัวจริงต้องไม่พลาด ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ MOBA e-sport พร้อมกันในวันนี้ ถ้าใครยังไม่เคยลองเล่น ไปจัดทั้งหมดมาเลย ทุกเกมที่เรานำเสนอ รับรองเลยว่าสนุกแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย